เมืองแจ่ม ดินแดนล้านนา ตำนานผ่านมากู้ดอยอ่างกาเมินมาเนิ่นนาน งามล้ำโบราณสถาน ผูกพันธรรมชาติฮ่มเย็น เมืองแจ่ม งามล้ำวัดวา หมู่เฮาศรัทธาวัดช้างเคิ่งนั้นปู๋จาเหนือใด ฮ่มเย็นเป๋นศรีแจ่มใจ๋ แจ่มไหน ซึ้งใจ๋ในธรรม ใผได้แอ่วตี้เมืองแม่แจ่ม มาล่องแก่ง ผ่อธรรมชาติงดงาม
ตำนานเล่าขาน ผาทุ่มช้าง เดิมเรียกว่าหน้าทุ่ม ก่อนที่จะเป็นผาทุ่มช้างนั้น ตำนานเล่าว่ามีช้างของชนเผ่าลัวะอาศัยอยู่บริเวณหน้าทุ่มเป็นจำนวนมาก ในฝูงช้างนั้น มีช้างเผือกอยู่สามเชือก ซึ่งได้ล้มตาย ทางทิศตะวันตกหนึ่งเชือก ทางทิศตะวันออกหนึ่งเชือก และตัวสุดท้ายได้ล้มตายทางทิศใต้ ภายหลังเกิดหินปรากฏขึ้นมาสามก้อน สันนิษฐานว่าอาจเป็นสัญลักษณ์ของช้างสามเชือกนั้น ส่วนช้างตัวอื่นๆ ได้ตายกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณของผาทุ่มช้าง แต่ที่แน่ชัดคือบริเวณลำห้วยข้างผาทุ่มช้าง เรียกว่าห้วยช้างตาย ก็เนื่องมาจากช้างเหล่านั้นได้ไปหากินบริเวณห้วย จึงได้ตายบริเวณห้วยนั้นบ้าง จึงกลายเป็นห้วยที่เรียกกันว่าห้วยช้างตายในปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันผาทุ่มช้างนี้ได้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านมาทำพิธีกรรมในการขอฝน โดยมีเครื่องเซ่น ไก่ ไข่ไก่ และเหล้า ส่วนวัตถุอุปกรณ์นั้นจะมีธูปเทียนและเครื่องดนตรีหลายๆ ชนิด เช่น กลอง ฉิ่ง ฉาบ เพื่อที่จะร้องรำทำเพลงให้ดังสนั่นป่า ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่ายิ่งร้องดังเท่าไหร่ยิ่งดี เพื่อที่จะให้เทวดาได้ยิน แล้วจะทำให้ฝนตกเร็วขึ้นกว่าเดิม ทำเช่นนี้ทุกๆปี แต่ถ้าครบ 3 ปีแล้ว จะเปลี่ยนจากไก่เป็นหมู ทำเช่นนี้เป็นประจำตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้ว แล้วถ้ามีคนเข้าไปหาของป่า เมื่อผ่านสถานที่นี้ก็จะยกมือไหว้ขอพร เพื่อที่จะปลอดภัยจากสิ่งอันตรายหรือขอขมา
ชาติงดงาม ฮักแหม กลางป่ากลางดอยม่วนลำ บ่เกยลืมวัน ตี้เกยได้ผ่านมาเยือน เมืองแจ่ม แจ่มในอ้อมดอย ฮักษาฮีตฮอยลูกหลานสืบสานวัฒนธรรม ปอยหลวงประเพณีม่วนล้ำ ผูกพันลูกหลานนานไป